หวยออกวันอังคาร เปิดเลขแม่นๆ สองวันเกิดที่จะมีโชคในวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กับซินแสอินทรี สำหรับใครที่ติดตามมานะครับกับดวงแล้วก็ซินแสอินทรีเป็นแฟนคลับของซินแสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเป็น สะพานเชื่อมนะครับสำหรับตัวเลขมงคลเวลาฤกษ์ดีที่เหมาะในการเสี่ยงโชค นะครับ ประจำวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับ แต่ส่วนใครที่พลาดเลขเด็ดเลขมงคลไปอย่าเพิ่งท้อใจนะ เพราะแนวทางเลขมงคลเลขโชคลาภคนเกิดวันไหนที่จะได้รับโชคใหญ่ในวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้านี้นะครับ ได้แก่วันวันอังคารนะครับ และวันศุกร์ คนที่เกิดวันอังคารและวันศุกร์เวลาดีคือ เก้าโมงเก้านาทีถึง เที่ยงสี่สิบห้านาทีนะครับ และชินแสอินทรีนะครับยังมีการเตือนด้วยว่าวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับเป็นวันเคราะห์ร้ายในทางจันทรคติ ถือเป็นวันที่ห้ามทำกิจการใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าหากทุกท่านอยากจะเสี่ยงโชคให้ซื้อเสียก่อนแต่เนิ่นๆ จะเสริมดวงได้ดีกว่านั่นเองนะครับ สำหรับเลขมงคลมีโอกาสเป็นเลขหามหรือเลขเบิ้ลเช่น เก้าสิบเก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เพราะจากสถิติจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขที่ออกในวันอังคารย้อนหลัง ยี่สิบ งวด จะมีเลขเบิ้ล เลขหาม อยู่มากถึง แปด งวดเลยทีเดียว และครั้งนี้จึงขอเตือนเป็นแนวทางเอาไว้ด้วย ตัวเลขโชคลาภเลขมงคลสำหรับงวดวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังต่อไปนี้นะครับ เลขครบ เลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ เลขเจ็ด และเลขแปด เลขเด่นนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดแปด หนึ่งเก้า สองสอง เลขท้ายสามตัวมีอะไรบ้าง สองเจ็ดแปด แปดสี่สอง เจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดสอง แปดสี่สี่ ศูนย์สองสอง นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณบทความจากชินแสอินทรีด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ